สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะมาอ่านหนังสือกันค่ะ หนังสือที่ปลาเลือกมาวันนี้ก็คือจะเป็นจิตที่ไม่หวั่นไหวนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าปลาเลือก หัวข้อตรงไหนมาอ่านให้ฟัง อันนี้จะอยู่ที่หน้า 18 19 นะคะ <coughs> หัวข้อจะเป็นรูปทรงของภูเขาน้ำแข็ง ยังไง รากฐานของชีวิตเปรียบได้กับรูปทรงของภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในมหาสมุทร ส่วนของภูเขาน้ำแข็งที่มองเห็นได้เหนือน้ำเป็นเพียง10%หรือ 20 ส่วนของทั้งหมด ก้อนน้ำแข็งมหึมาซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านั้นอยู่ข้างใต้ แม้ว่าส่วนที่มองเห็นได้อาจดูเล็กมาก ส่วนที่อยู่ใต้น้ำนั้นอาจใหญ่จนน่าประหลาดใจ ภูเขาน้ำแข็งจำเป็นต้องมีฐานขนาดใหญ่เพื่อที่จะลอยอยู่ในน้ำได้อย่างมั่นคง ผมเชื่อว่าเราควรต้องศึกษาและเลียนแบบรูปทรงของมัน เราเรียนรู้อะไรจากรูปทรงนี้ คำตอบคือความมั่นคง แทนที่จะเผยรูปทรงของมันทั้งหมดให้เห็นบนผืนมหาสมุทร ส่วนใหญ่ของมันยังจมอยู่ใต้น้ำ ส่วนที่ว่านี้ไล่น้ำออกไปจากบริเวณนั้น ส่งผลให้มันมีกำลังที่จะลอยอยู่ได้ ในชีวิตคนเราก็เช่นกัน เมื่อส่วนที่อยู่ข้างใต้มีขนาดใหญ่ขึ้น ความสามารถในการลอยตัวก็จะมีมากขึ้นด้วย ส่วนที่มองไม่เห็นจากเหนือน้ำนี้ก็คือตัวคุณ ส่วนที่คนอื่นมองไม่เห็น ทุกคนมีส่วนที่อยู่ภายนอกที่คนมองเห็นได้ และส่วนที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็น ผู้ที่มีส่วนที่อยู่ภายในใหญ่กว่าส่วนที่อยู่ภายนอกมากๆ มักเป็นผู้ที่มีลักษณะเฉพาะของผู้ยิ่งใหญ่ คงเป็นไปได้ยากที่คุณจะยกย่องคนที่คุณอ่านออกได้ง่ายๆ ผู้ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงมีความลุ่มลึก และส่องประกายของความเป็นบุคคลที่สุขุมลุ่มลึก สรุปได้ว่าการมีคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ขึ้นอยู่กับรากฐานที่แฝงอยู่ในคนแต่ละคน ใครก็ตามที่แสดงออกเพียงเศษเสี้ยวแห่งตัวตนของตนเอง ย่อมมีส่วนมหึมาที่ซ่อนอยู่ภายใน เพื่อรักษาความมั่นคงของพวกเขาเอาไว้ ดังนั้นเมื่อคุณพยายามสร้างรากฐานเพื่อพัฒนาชีวิตของคุณ คุณควรเลียนแบบภูเขาน้ำแข็ง โอ้ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ เฮ้ยคิดไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้อ่าน จิตที่ไม่หวั่นไหวนะคะโดยเฉพาะยิ่งเป็นบทนี้ อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ ก็คือถ้าใครรู้จักลักษณะตัวนี้เลยไหมกันเนาะเหมือน ตัวนี้จะเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ ถ้าเรารู้จักไอซ์เบิร์กเนาะเวลาบางคนอาจจะเคยดูไททานิกใช่ไหมคะไททานิกก็คือจะมีภูเขาน้ำแข็ง ที่ยอดข้างบนตรงนี้มันจะเหมือนเป็นพีระมิดข้างบนจะ เล็กหน่อยแล้วข้างล่างคือรากฐานเห็นอย่างเงี้ยแต่ข้างล่างนี่คือแบบ กว้างมากเลยนะคะ เหมือนแผ่กว้างมากและแข็งแรงมากเลยด้วย ก็เหมือนที่อาจารย์ได้กล่าวไว้ค่ะ คือส่วนข้างบนที่โผล่มาให้เห็นเนี่ยให้คนเรามองเห็นได้ก็คือจะเป็นเหมือน คนที่เขาเรียกนะเหมือนลักษณะภายนอกที่คนมองเห็นเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีอะไรที่ซ่อนอยู่ ภายในใช่ไหมคะคืออยู่ข้างในจิตใจของเราเนี่ยแหละคืออยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเราควรต้องแบบว่าให้ข้างในเราแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ มีส่วนที่อยู่ด้านล่างของผืนน้ำอะนะคะที่เป็นรากฐานของภูเขาน้ำแข็งเนี่ยควรจะมีให้เยอะข้างในจิตใจเราต้องแบบดีนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยข้างนอกโชว์หมดแล้วข้างล่างข้างในไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คือเราก็ต้องแบบว่า เป็นคนหนักแน่นใช่ไหมคะแล้วก็มี อะไรดีๆที่อยู่ภายในนะคะอันนั้นคือจะดีมากๆเลย อันนี้ใช่เลย ชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเป็นเหมือนแฝงอยู่ในคนแต่ละคนซึ่งเราก็มีข้อดีอะไรของเราที่ซ่อนอยู่เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำตัวให้เหมือนภูเขาน้ำแข็งนะคะ เล่มนี้นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะซื้อ2แถม1แล้วลด 15% ด้วยเยี่ยมเลยกับจิตที่ไม่หวั่นไหวนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอมาสวดมนต์กันก่อนนะคะ วจนะแห่งความจริงบทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสงแสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิตด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากลแสงอันเป็นสากลสาดส่องมาให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพนี่คือแสงสวรรค์แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดั่งรุ้งเชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดินแผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะสีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอนสีขาวสีแห่งความรักคือการช่วยให้รอดพ้นบาปสีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรมคือการเอาชนะความชั่วร้ายสีม่วงสีแห่งวินัยคือการบูชาสีฟ้าสีแห่งเหตุผลคือความคิดสีเขียวสีแห่งธรรมชาติคือความกลมกลืนและสีเงินสีแห่งศาสตร์คือความพัฒนาก้าวหน้า สีทั้งเจ็ดรวมกันผสานส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ดที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตาที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะอันหนึ่งนี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณจิตวิญญาณอีกในหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะบุตรแห่งพุทธะอีกในหนึ่งก็คือมนุษย์มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญจิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลายจิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิตเพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็กหากไร้ผู้บังคับเรือก็จะลอยไปเกยตื้นผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจหากจิตใจเกิดผิดพลาดเรือก็จะล่มไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยวให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไปตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจจะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาอ่านหนังสือไปพร้อมกัน แล้วก็สวดมนต์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะคราวหน้าว่าปลาจะหยิบหนังสือแล้วก็หัวข้อเรื่องอะไรมาอ่านกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ